สบายดีพี่น้องหมดสุคนเด้อนี่สร้างไทยเฮานี่ใส่
เออ
ปิดใส่เธอ
แล้ว
<laughs> อันนี้แม่นฮ้านใหม่ช่างเวียดเนาะมื้ออื่นสิเปิดเป็นทางการราคายังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้านใหม่แต่คนเก่าเด้อนี่ก็ช่างคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ก็ งานนี้ก็ติดหนี้เพิ่นคือเก่า
ไว้เดี๋ยวปีหน้าไปอีกบ่
พอแล้วพี่หน้าพอแล้วฮ้านเดียวนี่ก็พอแล้ว อันนี้ก็น้องเคย <laughs> มาย้ายซอย นี่ฮ้านใหม่ช่างเวียดนี่ แต่ว่า สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะช่างเฮานี่เนาะช่างคือว่า จองโตหลายเนาะคิวยาวเพิ่นว่าคิวเพิ่น ฮ้านเฮานี่ราคาเก่าราคาเดิม อันนี้ก็ใส่ ไว้ใส่เงินนะมันใส่ปลาได้นี่ อันนี้สุ่ม ซักสุ่มเด้อพี่น้องเด้อโอ้ตายสุ่มซักปลา
มันจำห้า
อันนี้เต็บเข่าเต็บเข่าเงิน
โอ้คลิปตัวแรงคลิปเอาไปลุ่มไปนะบ่ตาม
เดี๋ยวเราสิมาอัปเดตให้เบิ่ง
ขึ้นเรื่องอะไรเด็ก
เนาะ
กูหอย
ฮ้านใหม่ฮ้านใหม่ มื้ออื่นมันเฮาสิเปิดพัดลมมันเฮาล้างใหม่เรียบร้อยเด้อ <laughs> ห้องน้ำติดเลยบัดนี้ คักหลายพี่น้องห้องนอนเลย ห้องนอนชายโสดเด้อ นี่เด้อ กำลังกำลังปรับปรุงกำลังปรับปรุง เราสิมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ห้องน้ำทางหลัง ห้องครัวอยู่พี่ นี่ห้องน้ำ งามงามบัดนี้บ่ได้ใช้ใบโคมแล้ว อืม ปีหนึ่งง่ายเทื่อหนึ่ง <laughs> ฝากพี่น้องติดตามหน่อยเด้อช่องช่างเวียด นี่ เออบ่มีการใส่เกิบเข้าเด้อเฮ้ยฮ้านใหม่เด้อ
แม่นี่โอ้ไป
ไอ้น้องเขาใส่เกิบเข้าไปเลยนี่บ่ได้เด้อ ฮ้านเขาก็บ่ได้อยู่ไกลพี่น้องเอ้ยนี่ใกล้ๆหม้องเก่านี่แหละถ้าใครท่านได้มาแนมมาแนมหาก็สิ เห็น มีป้ายนี่เนาะเด้ฮ้านเก่าอยู่บ่งนั้นเนาะ ฮ้านเก่าอยู่ทางนั้นเด้อใกล้ๆกันมาตรงข้าม ทางกับพุทธสมัยนี่ฮ้านเก่าเฮาอยู่ฮ้านใกล้ๆกัน ท่านใดไกลไปไกลมาก็สิเห็นรถเนาะมีป้ายอยู่นี่ เนาะ ฮ้านก็เก่าทางนั้นจูส้นมื้อนี้บัด นี่ฮ้านก็คือเก่า ยังบ่ลงโตให้สร้างประเทศให้ก่อน อะไรก็ฝากติดตามเลยเด้อ สร้างเฮา ตรงข้างทาง ย้ายมานี่พี่น้องเอ้ย ครับ สร้างเพิ่นก็สิเฮ็ดบ้านๆเนาะ ช่างเวียตก็สิอัปคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆบัดนี้ ช่างเวียตบ่ได้อัปคลิปลง YouTube โดนแล้ว บัดนี้สิมาอัปคลิปลงตลอด
โอ้บ่ได้
เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามด้วยเด้อ
เออดึงหนึ่งก็ได้
หับจากตัวหลุมไม่นั่งเลย
มีสอง
สร้างเฮานี่คนลาวเด้อบ่แม่นฝรั่งเด้อหัวแดงซื่อ
แต่ผลดี
โอ้ยตอกแล้วเลยจับเขานี่เน็บเขานี่โลกนี่ เห็นบอกเขาลงคลิปนะ
อืม สร้างไทยเฮา ไกลไปไกลมาอยู่นี่แหละพี่น้อง
มาเลย
ได้ดอก ต่อหน้าห้านมีนาเชโน
มาในมุมมันเนาะ
ฝากติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อ
นางใกล้
ไกลไกลเด้อ ไกลไปไกลมา ในลูกค้าเฮาขี่รถไกลก็ยิ้มใส่คือเก่า
ซื้อมาเดียวกันรู้เบิดแหละ เอา เอาไปถึงเล็กนะ
ไกลไปไกลมาไปอุดหนุนช่างเวียตนะ ย้ายไปอยู่ห่านหาก็ได้เจ็ดเดือนเพิ่นขายดินพี่น้องเอ้ย ขายดินเราก็จำเป็นต้องได้ออกมาอยู่บ้านใหม่อีก เพราะว่าเราเป็นเราเช่าเพิ่นอยู่เนาะ เช่าอยู่หั้นมันเดือนห้าแสนอยู่นี่มันอัปขึ้นมาอีก เจ็ดแสน น้ำไผเราเองหมด ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ อ่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี